มาออกแล้ว ขณะนี้มิดไนท์สตรอมเป็นตัวนำยอดคีรีที่2มงคลเกรียงไกรที่3ที่ปลาย4มิดไนท์สตรอมยังคงเป็นตัวนำยอดคีรีที่2มงคลเกรียงไกรที่3ต่อไปเป็นโชคมั่งมี ที่ปลาย3มิดไนท์สตรอมยังคงเป็นตัวนำยอดคีรีที่2มงคลเกรียงไกรที่3ต่อไปเป็นโชคมั่งมีและรวมมังกรที่โค้งปลาย10ออกทางตรงมิดไนท์สตรอมยังคงเป็นตัวนำยอดคีรีที่2โชคมั่งมีที่3ที่ปลาย9ขณะนี้มิดไนท์สตรอมยังคงเป็นตัวนำยอดคีรีที่2โชคมั่งมีที่3ขณะนี้มิดไนท์สตรอมยังคงเป็นตัวนำยอดคีรีที่2โชคมั่งมีที่3ผลการแข่งในเที่ยวที่8มิดไนท์สตรอมหมายเลข5ชนะที่1เวลาวิ่ง1นาที 1.38 วินาทียอดคีรีหมายเลข4ชนะที่2เวลาวิ่ง1นาที 1.75 วินาทีรวมมังกรหมายเลข2กชนะที่3เวลาวิ่ง1นาที 2.16 วินาที